ทุกคนปีนี้ผลประกอบการบริษัทของเราอ่ะเป็นไปได้ด้วยดี เดี๋ยวเย็นนี้ผมจะจัดปาร์ตี้เพื่อเป็นการตอบแทน ยังไงอย่าลืมเชิญเพื่อนๆมาด้วยล่ะ เจอกันที่บริษัทครับ
บอส
มีอะไร
ผู้หญิงเสื้อเขียวอ่ะ ใครวะ
อืมเพื่อนหนูเองชื่ออุ้มแต่ว่าชีเหมือนเพิ่งเลิกกับแฟนมานะเห็นดูเศร้าๆเลยพามา
น่ารักดีว่ะ
อืม
เฮ้ย แนะนำให้รู้จักหน่อยดิ
ก็เข้าไปถามมันดี
ดีเหรอวะ
ดีไปเร็ว
เฮ้ย สวัสดีสวัสดีทุกคน เอ่อ ชื่ออุ้มใช่ไหมครับ
อ๋อ ใช่ค่ะ เออรู้จักชื่อฉันได้ไงอะ
อ๋อพอดีว่า โบ๊ทเป็นคนบอกอ่ะ
โบ๊ท
เห็นโบ๊ทบอกว่าคุณเพิ่งเลิกกับแฟนอ่ะ ผมอยากจะมาคุยเป็นเพื่อนเผื่อคุณจะได้หายเศร้าไง
อ๋อ ก็ได้ค่ะ
พรุ่งนี้ คุณว่างไหมอ่ะผมอยากจะชวนคุณไปเดินสวนสาธารณะเล่นอ่ะ พอดีตรงนี้มันเสียงดังคุยไม่รู้เรื่อง
ว่างค่ะ ได้
งั้นพรุ่งนี้เจอกันนะครับ
ค่ะ ชนแก้วชนแก้ว
เมื่อคืนสนุกไหม
ก็ ตึงๆอยู่นะ
เออ คือ ผมอ่ะ มีอะไรจะสารภาพกับคุณอ่ะคือว่า ผมมี ความรู้สึกที่ดีกับคุณอ่ะ
อ๋อ นะคะ เร็วเหมือนกันนะเนี่ย
ก็ มันอดใจไม่ไหวอะดิหัวใจมันเรียกร้องอ่ะ
อ๋อ ไม่น่าทันแล้ว
ฮะ ฮะ อะไรนะครับ หรือว่าคุณก็ อดใจไม่ไหวแล้วเหมือนกัน
เปล่าค่ะ คือจริงๆแล้ว ฉัน มีผัวแล้วอะค่ะ
ฮะ มีผัวแล้ว แล้ววันนั้นคุณยังบอกว่าคุณเพิ่งเลิกกับแฟนเองไม่ใช่หรอ
อ๋อ ก็คือฉันเลิกกับแฟน แล้วก็เปลี่ยนจากแฟนมาเป็นผัว คำว่าผัวกับแฟนมัน มันแยกกันนะคะ
คือคุณมีผัวแล้วคุณจะออกมาเดินเล่นกับผมทำไมอะ
ก็ คุณชวนฉันออกมาเดินเล่นนี่ แถมยังเลี้ยงข้าวฉันอีกอ่ะ ฉันก็ออกมากินข้าวฟรีไง วันเนี้ย ฉันอิ่มมากเลยนะ และตังค์ฉันก็อยู่ครบด้วย ขอบคุณนะคะที่ชวนมา
ท่อนแรกอนาคตกูก็มืดแล้ว
ว่าแต่ คุณนี่ใช้ง่ายนะคะ เจอกันแค่สองวันนี้ก็ หลงรักละ เร็วมากเลย
ไม่เร็วได้ไง ก็มึงมันน่าโดนไง อดเลย ไม่เป็นไรลูก